มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกงเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กบตะละลอกตอกแตก
สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนวันนี้เนาะครูก็จะมาให้ทำ มาทบทวนนะคะในเรื่อง ภาษาพาทีนะคะที่เราทำแบบฝึกหัดไปนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้อ่านเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานบทที่1ในหนังสือภาษาพาทีแล้วนะคะ จากนั้นคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดแบบฝึกทักษะเล่มนี้นะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกทักษะขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกหัด ทีนี้วันนี้นะคะ คุณครูจะมาให้เก็บงานเนาะ มาเก็บงานว่านักเรียนขาดหน้าไหนไปบ้าง หรือทำไม่ทันหน้าไหนบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะมาให้เก็บงานหรือเก็บรายละเอียดของตัวเองนะคะ เพราะว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะมา เรียนนะคะ ในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคมนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ เริ่มวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ เราก็จะเริ่มเข้าเนื้อหากันนะคะ คุณครูก็จะเริ่มเรียนในหนังสือนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายมือ หรือเวลาครูให้เขียนในสมุดเราก็จะต้องเขียนเริ่มเขียนสวยแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้สิ่งที่คุณครูจะให้ทำนะคะ ให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาก่อนเนาะ และเปิดไปหน้าที่1 เปิดไปหน้าที่1นะคะ แล้วทีนี้ นักเรียนคะมีบางคนนะคะ ไม่บางคนนะคะ หลายคนเลยที่ครูบุ๋มดูเนาะ ข้อที่1เนี่ย นักเรียนส่วนใหญ่ทำถูกนะคะ ส่วน ข้อที่2นะคะ นักเรียนอ่านโจทย์แล้วนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายอีกรอบนึง นักเรียนดูโจทย์ไปตามคุณครูนะคะ เขาบอกว่าเติมคำให้ตรงกับภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เฉพาะภาพที่เป็นส่วนประกอบในการทำขนมเปียกปูน อันดับแรกเขาบอกว่าเติมคำให้ตรงกับ ภาพนะคะ เติมคำให้ตรงกับภาพ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมคำทุกคำเลยค่ะ เรามองเห็นเป็นอะไร อันแรกเป็นอะไรคะ มะพร้าว อันที่สองอะไรนี่ ไข่นะคะ ที่สามกล้วย มะนาวนะคะ อันนี้ อะไรเอ่ย อ้อยหรือเปล่าคะ ต้นอ้อยหรือเปล่า อันนี้ดอกอัญชัน ใบตอง ฟักทอง กะลามะพร้าวนะคะ แล้วก็แป้งมีใบเตยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ให้เราเขียนทั้งหมดเลย บางคนเขียนไม่หมดนะคะ แล้วช้อยที่2ที่เขา บอกก็คือให้วงกลมล้อมรอบภาพ เฉพาะภาพที่เป็นส่วน ประกอบในการทำขนมเปียกปูน นักเรียนเคยกินขนมเปียกปูนไหมคะ ขนมเปียกปูนเขาต้องใส่อะไรบ้าง อย่างแรกแหละ มะพร้าวนะคะ เราต้องใส่มะพร้าวด้วย มีอะไรด้วยคะ มีแป้ง แล้วก็วงกลมแป้ง อย่างที่สอง ถ้าเราอยากกิน ขนมเปียกปูนสีเขียวใช่ไหม เราต้องใส่ใบเตยนะคะ แล้วก็เราจะเป็นมีขนมเปียกปูนที่ผสมดอกอัญชันนะคะ สีก็จะเป็นเหมือนจะออกดำๆหน่อยเนาะ เนี่ยก็จะเป็น ผสมกับดอกอัญชัน ก็มีแค่นี้นะคะ ที่เขาให้วงกลมเนาะ บางคน อ่านโจทย์ยังไม่เข้าใจนะคะ ใครที่ข้อนี้ทำยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ให้นักเรียนเติมคำลงไปเนาะ ต่อไปหน้านี้ส่วนใครที่เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้หน้าที่2 นักเรียนทำเสร็จหรือยังเอ่ย ข้อที่3 ข้อที่4 ข้อที่5 นะคะ ทำหรือยัง ส่วนใหญ่จะเป็นความคิดเห็นของนักเรียนนะคะ ต่อไปหน้าที่3นะคะ ก็ตอบให้หมดทุกข้อนะคะ แล้วอันนี้ข้อที่2 ตรงนี้เติมคำให้ตรงกับภาพและความหมาย อันดับแรกนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ เคี่ยวกับน้ำตาล แล้วคนให้เข้ากันจนข้น นักเรียนคิดว่าจะเป็นอะไรเอ่ย เขามี มาให้ด้วย มีคำมาให้นะคะ แล้ว ก็มีคำไหนที่มันหายไป พยัญชนะไหนที่หายไป แล้วก็เติมลงไปนะคะ ต่อไปหน้าที่4 ตรงนี้ พยัญชนะหรือสระอะไรที่หายไปนะคะ ดูจากภาพแล้วนะ นักเรียนอ่านเรื่องแล้ว นักเรียนก็น่าจะตอบได้เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ดูความหมายนะคะ ดูความหมายข้างหลังแล้วก็คิดว่า มันจะตรงกับข้อไหนนะคะ อย่างเช่น ข้อที่1 เขาบอกว่าหมายถึงแสงสว่าง นักเรียนคิดว่าขนมแต่ละอย่างเนี่ย อันไหนที่มันจะหมายถึงแสงสว่าง บางคนบอกว่าขนมเทียนค่ะคุณครู เพราะว่า มันจะให้แสงสว่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่ว่าต้องเติมให้ถูกต้องด้วยนะ เดี๋ยวมาโรงเรียนเดี๋ยวครูจะเฉลยอีกรอบนึงนะคะ ต่อไปหน้าที่5นะคะ นักเรียนเติมหมดหรือยัง ตรงนี้ เติมหมดหรือยังคะ เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้ คำอ่านอ่านว่าสูตรโบราณ แต่เวลาเขียนเขียนยังไงให้ถูกต้องคะ ครูบุ๋มสอนไปแล้วเนาะ ให้นักเรียนเขียน ใครที่เสร็จแล้วก็ไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ หน้าต่อไป หน้าที่6ค่ะ หน้าที่6นะคะ นักเรียนอ่านเรื่องน้ำใจกระรอกน้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เติมสามารถตอบได้ไหมเอ่ยว่าตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้าง หลักๆก็จะมีใครคะ มีมะปราง มีแม่ มีแม่ค้า แล้วก็มี กระรอกใช่ไหมคะ มี4ตัวละครนะ ใครยังตอบไม่ถูก ใครยังตอบไม่ถูก เช็คของตัวเองด้วยนะคะ เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่านแล้วจะต้องสามารถตอบคุณครูได้ และหน้าที่ 7 นะคะ หน้านี้คุณครูไม่ได้ให้ทำนะคะ เพราะว่าคำตอบมันอาจจะยาวนิดนึงนะคะ นักเรียนเวลาทำเนี่ยอาจจะมั่วมาได้ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาทำอยู่ที่โรงเรียนนะคะ หน้านี้เราไม่ต้องทำเนาะ ลองเช็คของตัวเองนะคะ และ2หน้าสุดท้ายตรงนี้จำได้ไหมเอ่ยที่ครูให้เขียน ประเภทของขนม ครูมีตัวอย่างให้ดูด้วย ไม่รู้ว่านักเรียนทำไปหรือยังนะคะ ถ้านักเรียนทำแล้วอย่าลืมระบายสีนะ ครูบุ๋มบอกแล้วว่าระบายสีด้วยที่ครูบุ๋มให้เขียนเป็นแผนผังนะคะ เป็นแผนภาพความคิดเนี่ยก็จะเป็นประเภทของขนม แล้วก็แยกไปเป็นขนมน้ำ ขนมห่อ ขนมใส่ถาด และก็ ขนมใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ เขียนมาแยกมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ และหน้าสุดท้ายของบทที่1ก็คือหน้าที่9 เขียนนะคะ เป็นการคัดลายมือเนาะ เติมพยัญชนะที่หายไปและคัดคำเหล่านั้นด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดอันแรก จะเป็นตัวเล็กหน่อยเนาะ คิดว่าอะไรเนี่ย มีสระไอไม้ม้วน อะไรที่มันหายไปดูจากรูปก็น่าจะรู้นะคะ อะไรคะ ใบตองนะคะ อันนี้เป็นอาจจะเป็นตัวครึ่งบรรทัดเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวเต็มบรรทัด มีนักเรียนบางคนเขียนตัวครึ่งบรรทัดมาก็มีนะคะ แต่ว่า ในถ้าใครเขียนมาก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเป็นการผิดพลาด แต่ว่าเวลานักเรียนเขียนจะต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะ ว่าเขาให้เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัด เราจะต้องอ่านโจทย์ทุกครั้ง ก่อนที่จะทำงานนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าทำไมครูบุ๋มถึงให้มาเก็บแบบฝึกหัดนะคะ ที่ใครที่ยังทำงานไม่เสร็จ เพราะว่าวันที่1มิถุนายนนะคะ ครูบุ๋มจะเริ่มขึ้นบทที่2แล้วนะคะ ออมไว้กำไรชีวิตนะคะ ครูบุ๋มจะเริ่มขึ้นบทที่2เลย ส่วนใครนะคะยังทำบทที่1ไม่เสร็จ วันนี้ให้ทำบทที่1ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์งานวิชาอื่นนะคะ ใครที่ยังทำงานค้างหรือ งานชิ้นไหนที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ไปทำงานวิชาอื่นได้ ส่วนวิชาภาษาไทยในวันนี้ครูบุ๋มก็ให้นักเรียนทำเฉพาะ มาเก็บรายละเอียดหรือเก็บงานใครที่ยังทำไม่เสร็จมีงานค้างตรงไหนนะคะ ก็ให้เก็บรายละเอียดในแบบฝึกหัดของนักเรียนเนาะ นะคะ แล้วก็เราจะมาเจอกันในวันที่1มิถุนายนนะคะ ในเรื่องออมไว้กำไรชีวิต ถ้าใครอยากอ่านรอคุณครูก็ได้นะคะ เดี๋ยวหลังจากที่อ่านแล้วคุณครูก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ วันนี้ก็ให้นักเรียนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แม่ก็กาตะละลาลาลา แม่กงตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงแท่งมง